สวัสดีค่ะ
อันนี้เฮ็ดจังได
สิมาใส่ใส่บาตรกันเนาะค่ะเนาะ
เอาใส่นี่บ่ เออมาใส่บาตรเนาะ
มาทำบุญใส่บาตรเนาะวันนี้แค่มางานขาวดำเนาะค่ะงานขาวดำเด้อพี่ๆทุกคน น้องเก่งอาจจะบ่มีเวลา ไปเยี่ยมพี่ๆเนาะค่ะ เดี๋ยวเสร็จงานแล้วก็จะไปคือเก่าแล้วเนาะ อันนี้เป็น
หลอกแหลให้ลูกเด้อ
ของเพิ่นใส่บาตรเนาะค่ะมากมายหลายอย่างของหวานของหวานของคาวเนาะ
เข่า เข่า
เพราะว่าเพิ่นนิมนต์พระมา
ติ๊กหน้าเบ้อมาเลยเข่านะ
มาทำบุญบ้านเนาะค่ะฉันข้าวอยู่บ้านเนาะ หลายอย่างขนาดเลย พาเบิ่งสังกะรีเนาะค่ะ นี่ค่ะเพิ่นใส่แล้ว คุณยายเนาะค่ะ คุณยาย เป็นประเพณีอันดีงามของอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะพี่ๆเอาบุญมาฝากเนาะปีใหม่เนาะ มาเด้อผู้ใดสิเป็นสังกะรีเนาะพุ่นนะคะ เต็มถุงเลย <laughs> ผู้ใดสิเป็นสังกะรี มีหลายถุงพร้อมเด้อค่ะพุ่นนะสุดยาวเลยเนาะพุ่นใครจะเป็นสังกะรีมาเด้อมาเด้อ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ